นักเดินทางคนแรกแห่งโลก Teyvat สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง RungRang Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครปริศนาตัวหนึ่งในเกม Genshin Impact กันนะครับ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า Alice ทั้งนี้ข้อมูลทั้งหมดเกิดจากการรวบรวมเนื้อหาภายในเกม voice line ของตัวละครและเนื้อหาจากแหล่งต่างๆ รวมทั้งมีความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วยนะครับ หากมีการผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพูดถึงตัวละครในเกม Genshin Impact ที่มีความโดดเด่นถูกพูดถึงและเป็นที่จดจำของผู้เล่นมากที่สุดคนหนึ่ง คงหนีไม่พ้นน้องคีหรือว่าน้องเคลนะครับ เด็กน้อยในชุดสีแดงสดใส หนึ่งในสมาชิกของกองอัศวินแห่งฟาโวเนียสที่อายุน้อยที่สุด ด้วยความน่ารักสดใสและแสนซนของเธอ ทว่าการที่น้องคีได้มาอยู่ในเมืองมอนสตัดนั้น และได้เข้าร่วมกับกองอัศวินแห่งฟาโวเนียสเกิดจากการที่ Alice แม่ของเธอได้ฝากเธอไว้กับจีน ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นรองหัวหน้ากองอัศวินแห่งฟาโวเนียสก่อนที่จะออกเดินทางไปยังที่แห่งหนึ่ง กับนักเดินทางที่ไม่ทราบชื่อเมื่อ 3 ปีก่อน ในมุมมองของคลี Alice คุณแม่ของเธอเป็นคนที่วิเศษมาก ทั้งแม่และพ่อต่างเป็นนักผจญภัยที่โด่งดังมีชื่อเสียง แถมแม่ของเธอก็ยังเป็นนักประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยม เจ้าโดโกโดโกะระเบิดของเธอ แม่ของเธอก็เป็นคนประดิษฐ์และสอนให้เธอใช้ แถมยังสอนให้เธอวางแผนการวางระเบิดในที่ต่างๆ และพาเธอไปเล่นสนุกกับเจ้าระเบิดคู่ใจในที่ต่างๆอีกมากมาย เรียกว่าน้องคีของเราเนี่ยได้แม่มาเต็มๆเลยนะครับ จากเนื้อเรื่องในบทแห่งเอสโรเรโบสหรือ quest ระดับตำนานของโมนาได้กล่าวไว้ว่าโมนาจะเดินทางไปยังเมืองมอนสตัดเพื่อไปรับกล่องใบหนึ่งแทนอาจารย์ของเธอตามสัญญาที่อาจารย์ของเธอได้ให้ไว้กับเพื่อนคนหนึ่งเมื่อ 50 ปีก่อน ซึ่งจริงๆแล้วโมนาต้องการที่จะเดินทางไปประลองฝีมือกับอดีตคู่ปรับของอาจารย์ของเธอคนนี้นะครับ เพื่อที่เธอจะได้พิสูจน์ความสามารถของเธอ หลังจากนั้นโมนาก็ได้พบกับคลีและได้พบว่าแท้จริงแล้วคีก็คือลูกสาวของอดีตเพื่อนคู่ปรับของอาจารย์ของเธอ ซึ่งก็คือ Alice นั่นเองนะครับ จาก quest นี้เป็นการพูดถึง Alice แบบชัดเจนครั้งแรกในเกม ซึ่งจะทำให้เรารู้ถึงหนึ่งความสามารถที่เหนือชั้นของ Alice นั่นก็คือศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ และการเล่นแร่แปรธาตุนั่นเอง นอกจากนี้ยังเผยให้เห็นอายุของ Alice ที่ต้องมากกว่า 50 ปีเป็นอย่างแน่นอน เพราะว่า Alice ได้ให้สัญญากับอาจารย์ของโมนาไว้เมื่อ 50 ปีก่อนนะครับ แต่ว่ามันมีข้อน่าสงสัยอยู่จุดหนึ่ง ตรงที่ Alice เรียกลิซ่าว่าพี่ ทำให้เราสับสนนะครับว่าอายุที่แท้จริงของ Alice คือเท่าไหร่กันแน่ หรือว่าความเป็นจริงเจริซ่าอาร่าอาร่าของเรานี่ จะแก่กว่าที่เราคิดนะครับ ในอีกด้านหนึ่งในกิจกรรมของช็อกขาวและมังกรดำหรือ quest ของอัลเบโดนะครับ เกมก็จะเล่าให้เราฟังว่าอาจารย์ของอัลเบโดได้ส่งเขามาอยู่กับ Alice ในเมืองมอนสตัดด้วยเหตุผลบางอย่าง จนสุดท้ายทำให้อัลเบโดต้องการมาเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นของน้องคลี จาก quest นี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่า Alice นั้นมีชื่อเสียงในหลายด้าน และเป็นที่ไว้ใจของผู้คนจากหลายดินแดน เรียกได้ว่าเธอเป็นผู้กว้างขวางที่สุดคนหนึ่งในโลก Teyvat เลยทีเดียว ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เธอเขียนหนังสือ Teyvat Geography หรือหนังสือนำเที่ยวในโลก Teyvat นั่นเอง นอกจากนี้ Alice ยังทำงานร่วมกับวาก้า อดีตหัวหน้ากองอัศวินแห่งฟาโวเนียส ซึ่งปัจจุบันได้ยกกองกำลังไปยังที่แห่งหนึ่งที่ไม่ทราบได้ ซึ่งจุดนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าการที่ Alice ออกเดินทางไปกับนักเดินทางที่ไม่ทราบชื่อนั้น เธอไปกับกองอัศวินฟาโวเนียสด้วยหรือเปล่า หรือว่าเธอแยกไปอย่างอื่น แต่จุดหนึ่งในบทแห่งเอสโทเรโบสมีคำพูดของคี ที่บอกว่าแม่ของหนูเดินทางไปยังที่ไกลแสนไกล ซึ่งจุดนี้นะครับตอนที่เราเล่นมันจะทำให้ผู้เล่นอดนึกไม่ได้นะครับว่าหรือว่าแม่ของคลีนั้นก็คือ Alice จะตายไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปริศนาแรกของเราเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้แล้ว Alice ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า กลับมาที่เรื่องราวในอดีตที่กล่าวถึงวีรกรรมอันสุดแสบของ Alice นั้น ต้องบอกว่า Alice เป็นตัวละครที่ยังไม่มีโมเดลไม่มี character จริงปรากฏขึ้นมาในเกมนะครับ แต่มีเนื้อหาที่ถูกพูดถึงเธอมากมากที่สุดในเกมเลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดจะปรากฏอยู่ภายในหนังสือ ต่างๆภายในเกม และ voice line ของตัวละครนะครับ เรียกได้ว่าเธอเป็นตัวละครที่มีปริศนาในเกมในตอนนี้เลยนะครับ อย่างแรกที่ Alice ถูกกล่าวถึงเป็นอย่างมาก นั่นคือการเป็นผู้ให้กำเนิดไอดอลแห่งโลก Teyvat อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในทวีป Teyvat นั้นมีไอดอลอยู่คนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเมืองมอนสตัดนั่นก็คือบาบาร่าอิคิโยของเรานี่เองนะครับ เธอเป็นซิสเตอร์ประจำโบสถ์แห่งฟาโวเนียสและเธอก็เป็นน้องสาวของจีนด้วยนะครับ ส่วนสาเหตุที่บาบาร่าได้กลายมาเป็นไอดอลนั้น เกิดจากการที่เธอได้อ่านนิตยสารไอดอลของ Alice ครับ ซึ่งก็ได้มาจาก Alice เองนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่เธอได้ลองอ่าน เธอก็เข้าใจทันทีว่าไอดอลนั้น หมายถึงบุคคลที่ทำงานหนัก เพื่อให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้คน และมอบกำลังใจให้แก่ผู้อื่น ด้วยการร้องเพลงและเต้นรำนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเป้าหมายหลักของบาบาร่าในการมาเป็นซิสเตอร์แห่งโบสถ์แห่งฟาโวเนียนะครับ ในขณะที่คำว่าไอดอลในทวีป Teyvat มันไม่มีอยู่ครับ ไม่มีแม้กระทั่งในหนังสือพจนานุกรม เราก็ไม่รู้ว่า Alice ไปเอาเนื้อหาในหนังสือนิตยสารไอดอลมาจากไหนนะครับ ซึ่งจุดนี้หลายคนก็ตีความกันไปว่า หรือ Alice จะไม่ใช่คนของ Teyvat เช่นเดียวกับนักเดินทางของเรานะครับ ไม่แน่เธออาจจะเป็น Time Traveler หรือนักเดินทางข้ามเวลาที่มายัง Teyvat ก่อนที่สองพี่น้องฝาแฝดของเราจะเดินทางมาถึงด้วยก็ได้นะ อีกเรื่องราวหนึ่งที่เด่นมากๆของ Alice นะครับ เกิดขึ้นในหนังสือนำเที่ยวของ Alice ซึ่งในหนังสือเล่มนี้มันจะแบ่งออกเป็นหนังสืออีก2เล่มนะครับ ก็คือหนังสือนำเที่ยวใน Teyvat เมืองมอนสตัดและเมืองลีเย่ หนังสือเล่มนี้นะเป็นหนังสือที่บันเทิงที่สุดเลยนะครับ ภายในเกม เนื้อหาภายในหนังสือนำเที่ยวดูเหมือนจะเป็น บันทึกประวัติอาชญากรรมของ Alice มากกว่าที่จะเป็นหนังสือนำเที่ยวนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เธอบันทึกลงไปนั้น มันคือการ กระทำต่างๆ และกิจกรรมต่างๆ ที่เธอพบในระหว่างการเดินทางผจญภัยในโลก Teyvat ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันสุดโต่งมากๆนะครับ ทั้งแนวคิดการนำเอาพวกฮิวจามาขังในกรงลูกบอลขนาดใหญ่ เพื่อที่จะปั่นพลังงาน เพื่อจ่ายพลังงานให้แก่โรงสีในหุบเขาดาดาป้านะครับ แถมยังวางแผนจะเอาฮิวจาที่แก่เกินไปเนี่ย มาทำเป็นอาหารให้ฮิวจาหนุ่มได้กิน เพื่อเสริมสร้างพลังงานในการปั่นนะครับ เรียกว่าจับฮิวจาเนี่ยมาเป็นหนูปั่นไฟนะครับ เป็นหนูแฮมสเตอร์ปั่นไฟ เธอคิดไปถึงขั้นที่จะสร้างพลังงานขนาดใหญ่ ในระดับที่จะขับเคลื่อนโรงงานขนาดใหญ่ได้แบบเดียวกับในเมืองเซนซนายากันเลยทีเดียวนะครับ คือต้องบอกเลยว่า Alice เนี่ยโคตรโหดครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราจะได้เห็นจุดหนึ่งก็คือ Alice รู้จักเซนซนายาครับ เธอรู้จักเมืองน้ำแข็ง และอาจจะเคยไปหรืออาจจะมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่อยู่ในเมืองเมืองนั้นด้วยนะครับ ในขณะที่พวกเรานักเดินทางยังไม่เคยได้ไปเซนซนายาเลยนะ แต่ Alice เนี่ยเธอไปมาแล้ว หรือว่าอาจจะรู้จักเซนซนายาในทางใดทางหนึ่งนะ นอกจากนี้ยังมีแผนการต่างๆนานา ซึ่งแสนจะเกรียนของเธอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนการระเบิดหน้าผา Star Snap เพื่อปรับพื้นที่โล่งให้แก่เมืองมอนสตัด หรือแผนเผาป่า Whispering ด้วยการ Modify ระเบิดของน้องเอมเบอร์นะครับ กระทั่งแผนการ บอมหอคอย Storm Terror ทิ้ง เพราะว่าเธอให้เหตุผลเพราะว่ามันเดินทางขึ้นไปยากเกินไปครับ มันสูงเกินไป ซึ่งจุดนี้ครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุที่มังกรดาวรินออกมาถล่มเมืองมอนสตัดเนี่ย มันเพราะว่า Alice ไปรบกวนเขาเองหรือเปล่านะ นี่มันต้นเหตุนี่หว่า <laughs> นอกจากนั้นเหยื่ออย่างพวกฮิวจาเนี่ยยังไม่ได้โดนกระทำอยู่แค่นั้นนะครับ เธอยังจับพวกฮิวจาที่อยู่ในแถบวินไลท์ มาทดสอบการบินของเครื่องร่อนของเธอ หรือการให้พวกฮิวจามาควบคุมการทำงานของรูนการ์ด จนพังสถานโบราณไบค์ข่าวพังไปครึ่งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าสถานโบราณไบค์ข่าวที่เราเห็นว่าพังๆอยู่เนี่ยฝีมือ Alice นั่นแหละ แม้กระทั่งในเมืองหลีเย่ Alice ก็ยังไปป่วนเขานะ การเดินทางของเธอเนี่ยไปก่อวีรกรรมทิ้งไว้ กรรมที่เด่นเลยของเธอก็คือการเอาน้ำยา potion ไปให้ยามคนหนึ่งกินเพื่อจะแก้โรคติดอ่างครับ แต่กลายเป็นว่า เขาเริ่มเลียนแบบคำพูดของคนอื่น และพูดไม่ยอมหยุด และถึงขนาดลอกเลียนเสียงของพวกคนอื่นอย่างสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียว ซึ่งจุดนี้นะครับ ถ้าเราได้เดินผ่านไปที่บริเวณที่ยามคนนี้ยืนอยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาพูด เลียนเสียงไม่ยอมหยุดเลยนะ หรือแม้กระทั่งการไปช่วย modify เรือพายที่ทำมาจากเปลือกหอยสังของคุณยายคนหนึ่งที่บริเวณหาดเยี่ยวกวงนะครับ ที่ปกติเนี่ยคุณยายเอามันไว้คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล เธอก็เอาพลังงานไปใส่มันครับ เหมือนกับเป็น เรือติดเครื่องยนต์ แต่เธอควบคุมมันไม่ได้ครับ แล้วมันก็ระเบิดไปถึง3ลำจนโดนคุณยายไล่ออกมา ทั้งนี้ตลอดการเดินทางในเมืองหลี่เย่นะครับ Alice ได้เดินทางไปพร้อมกับจงหลีหรือว่าเทพหินของเรานั่นเองนะครับ เธอบอกว่าจงหลีเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง ที่จริงจังและเข้มงวดมากนะครับ แต่ดูเหมือนว่าความคิดของฉันจะตลก จนทำให้เขาต้องถึงขั้นหัวเราะท้องหักท้องแข็งกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่า Alice เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะครับ การที่ทำให้เฮียจงหน้าตายของเราเนี่ย ขำได้นี่มันเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆนะ แม้กระทั่งเทพหินยังต้องยอมขำให้เธอเลย ซึ่งมาถึงจุดนี้นะครับ ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าความเกรียนของคุณแม่ Alice นั้นมันที่สุดแล้วจริงๆ ต้องบอกว่าทำเอาน้องคีบ้านบึ้มของเราเนี่ยกลายเป็นเด็กใสๆเลยนะเมื่อเทียบกับคุณแม่ ผมว่าไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าน้องคีโตไปแล้วได้เชื้อคุณแม่มาเต็มๆขนาดนี้จะเป็นยังไง ในส่วนของความสำคัญต่อเนื้อหาในอนาคต Alice นั้นดูจะเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะผู้รู้เห็นหรือมีส่วนร่วมพัวพัน กับผู้คนใน Teyvat เป็นอย่างมากนะครับ ทั้งการที่เธอรู้จักกับเฮียจง หรือการที่เธอสนิทสนมกับกลุ่มผู้นำในเมืองมอนสตัด และอาจจะรู้จักกับกลุ่มผู้นำหรือผู้คนในเมืองเซนเทนายาซึ่งเป็นคู่ปรับ กับมอนสตัดและหวีเย่ในปัจจุบันด้วยนะครับ อีกทั้งการที่เธอกุมความลับของอัลเบโด ซึ่งเราก็รู้กันนะครับว่าอัลเบโดเนี่ย ไม่ใช่ตัวละครปกติ ทั้งหมดนี้นะครับ ดูไปดูมาแล้ว Alice เองก็คล้ายกับนักเดินทางสองพี่น้องของเรานั่นแหละ ที่เดินทางไปประสบพบเจอเรื่องต่างๆ ทั้ง ในมอนสตัดในหลี่เย่และในที่อื่นๆ ผ่าน quest เรื่องราวต่างๆ ซึ่งจุดนี้ก็ยังกลับมาทำให้เราสงสัยอีกว่า หรือ Alice จะเป็นเหมือนสองพี่น้องนักเดินทางของเรากันแน่แม้กระทั่งการเดินทางออกจากมอนสตัดไปเมื่อ 3 ปีก่อน ที่กล่าวไว้ว่าเธอเดินทางไปกับนักเดินทางที่ไม่ทราบชื่อนั้น ก็ไม่แน่ใจนะครับว่านักเดินทางคนนั้นเป็นใคร จนอดคิดไม่ได้ว่า หรือนักเดินทางคนนั้นก็คือพี่น้องของเรานั่นแหละ ที่มายังโลก Teyvat ก่อนหน้าเรา ซึ่งถ้าแนวคิดนี้เป็นจริงนะครับ ถ้าแนวคิดนี้เป็นจริง Alice จะกลายเป็นผู้กุมความลับ ในการที่พี่น้องของเรานั้น เข้าไปร่วมกับ Abyss Order เลยนะ เธอจะกลายเป็นผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ ในระหว่างที่พี่น้องของเราเดินทาง และนำไปสู่การเป็นผู้นำของ Abyss Order เลยนะครับ และส่วนสำคัญที่สุดที่อาจจะยืนยันได้ว่า Alice นั้นมาจากต่างโลกหรือเป็นนักเดินทางจากต่างโลกเช่นเดียวกับสองพี่น้องนักเดินทางของเรา มันมาอยู่ในไอเทม collab กับ KFC ของจีนครับ มันเป็นปีก limited ที่มีชื่อว่า Wing of Feasting ซึ่งใน Wing of Feasting เนี่ยครับ ได้ระบุเรื่องราวไว้ว่ามันเป็นปีกที่มาจากต่างโลก และมี description นะครับ เขียนไว้ดังนี้ครับ กาลครั้งหนึ่งนั้น โลกถูกปกครองโดยมังกร แต่ไม่ใช่แบบที่ลูกเคยได้ยินมานะ สิ่งเหล่านี้คล้ายการผสมกันระหว่างกิ้งก่าและไก่มากกว่า มันอาจจะยากเกินกว่าที่ลูกจะจินตนาการถึงมันนะคี แต่นั่นคือสิ่งที่โลกนั้นเป็น ปลามังกรอาศัยอยู่ในมหาสมุทร และมังกรนกก็ทะยานขึ้นบนท้องฟ้าด้วยปีกที่ใหญ่โตของพวกมัน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง มันจึงดูถูกสัตว์อื่นๆ ทั้งหมดในโลกที่พวกมันปกครอง ต่อมาเมื่อมนุษย์ปรากฏขึ้นในโลกใบนั้น ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร บางทีพวกเขาอาจจะร่วงหล่นมาพร้อมกับอุกกาบาตที่ตกลงมาก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ล่ะ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือ พวกเขามีนิสัยแปลกๆ และมีกิจกรรมที่ชื่อว่าอาหารเย็นในวันอาทิตย์ ในวันหนึ่ง พวกเขาเริ่มต้นงานเลี้ยง และมังกรก็ถูกทาด้วยแป้ง พร้อมกับเปลวไฟจากเตาไฟที่มนุษย์สร้างขึ้น พวกเขานำมันมาทำอาหาร และทุกคนพูดเหมือนกันว่า เนื้อของมังกรนั้นมีรสชาติอร่อยเหลือเกิน จนทำให้ถึงขั้นพวกเขาต้องเลียนิ้วของตัวเอง หลังจากที่พวกเขารับประทานอาหารจากงานเลี้ยงภายในวันอาทิตย์ที่เกิดขึ้นเพียงสัปดาห์ละครั้ง หลังจากนั้นมันก็แปรเปลี่ยนกลายมาเป็นทุกวัน ทุกวัน เพราะเนื้อของมังกรนั้น มันยอดเยี่ยมมาก เครื่องร่อนลมนี้เป็นการระลึกถึงการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น แต่เดิมนั้นปีกของเครื่องร่อนเป็นสีฟ้าขาว แต่ Alice ได้ทำการดัดแปลงมัน จนกลายมาเป็นสีขาวแดง ซึ่งก็คือสัญลักษณ์สีของ KFC นะครับ โดยเธอนำปีกนี้ มาทิ้งไว้ที่บ้านก่อนที่เธอจะจากไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งชัดเจนแล้วว่าเจ้าปีก Wing of Flitting นะครับ เป็นปีกที่มาจากโลกอื่นที่ไม่ใช่ Teyvat โลกใบนั้นเป็นโลกที่ปกครองโดยมังกรและถูกมนุษย์ทำลาย ก็ไม่ต่างเลยครับ กับสองพี่น้องของเราที่กำลังเดินทางไปยังจุดสิ้นสุดของเรื่องราวภายในโลก Teyvat ต้องบอกว่าการที่เจ้าปีกนี้เข้ามาในเกมนะครับ มันทำให้ปริศนาของ Alice ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก และแน่นอนว่ามีหลายๆคนครับ ที่รอติดตามเนื้อหาของ Alice ที่จะถูกเปิดเผยมาในอนาคต และรอคอยการมาของตู้แม่น้องคีแบบกำตังรอเลยครับ บอกเลยว่าถ้าเข้ามาจริงเนี่ย ผมไม่เปย์หมดตัวนะ ตู้ Alice นี่แบบ ของมันต้องมี แล้วก็จะ กระซิบนิดนึงครับว่าผมแอบเห็น อะไรบางอย่างในอนาคตนะ ซึ่งไม่อยากจะพูดในนี้นะ เกี่ยวกับ คุณแม่ Alice ในอนาคต มาด้วยนะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Alice หรือคุณแม่น้องคีในเกม Genshin Impact ถ้าสนุกหรือชอบใจ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ